ทุกคน อุ้ย200โอ้โห คูณ20คูณ22 6,700 บาท โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะทุกคนนะ วันนี้อยู่กันที่สวีทโบนันซ่าอีกแล้วจ้ะ ติดใจไม่หายนะคะ ทุนก็ตามนี้เลยนะ 1,800 บาท เอาสิ ตอนนี้อยู่กันที่เบ็ด 67 บาทนะ เป็นเพิ่มโอกาสด้วยรับฟีเจอร์ 2 เท่านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าวันนี้นะ จะบวกกันมาหรือเปล่านะคะ สำหรับทุน เท่านี้เนาะ ช่วงนี้ก็จะทุนเยอะนิดนึงนะคะ ช่วยกันปั้นไป คือแบบ ช่วง คือแบบ ถ้ารู้สึกว่าถ้าเรามีทุนเยอะเราก็มีโอกาสที่จะได้มาเยอะกว่าที่ คนที่ไม่มีทุนหรือเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ย นึกว่าจะเข้าแล้วว่ะ คือฝากเข้ามาเยอะมันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เยอะกว่านะ เพราะว่ามันไม่หมดง่ายๆเนาะ แต่ก็อย่างว่าแหละ การลงทุนนะทุกคนมีความเสี่ยงอะนะ ถ้ากล้าเสี่ยงก็ มีโอกาสที่จะได้รับ บางทีฝากทุนเข้าไปน้อยอะ เล่นแป๊บเดียวแม่งหมด หมดแล้วก็คือจบ มันไม่ต่อเนื่องด้วยอะเนาะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ว่าเพิ่มฟีเจอร์ 2 เท่าวันนี้จะรอดหรือเปล่านะ ยังไม่เห็นลูกอมเลยจ้า สักอันหนึ่งบ้าบอ เธอ เธอจ๋า ว้าว ดอกนี้ 250 อุ้ย 3 ว่ะ มา 3 ไม่เข้า อ่ะ ไปกันเรื่อยๆ โอ้โห แป๊บเดียวเหลือ 600 ไวเฟอร์ โอ้ย โอ้ย 3 ว่ะ เข้านะ ถ้าเข้าเบ็ดนี้นะ โอ้โห เบ็ดแพงด้วยอ่ะ บอกเลย ปังแน่ ไป ไหลยาวๆ 700 ไป ว้าว มาอีก 2 เลยลูก อือหือ ไม่เข้า เฮ้ย400อะ แก แกอย่าทำฉันอย่างนี้ เธอ300บาทสุดท้ายนะคะ อ่ะแตกหน่อย ไม่เข้าก็แตกมาให้หน่อยเถอะ เออ300โอ้โห300โอ้โห กันไป ลุ้นกันไปนะคะ ไปไวมาก ทุนเป็นพันนะ แป๊บเดียว เฮ้ย แก200แล้วจ้า เธอ เฮ้ย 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 ไม่เข้า โอ้ จะหมดแล้ว โอ้ my god โอ้400เลย โอ้ย ยังได้ต่อ แม่งก็ยังให้มาต่ออีกอะ เอ้ย อย่าทำกับฉันแบบนี้นะจ๊ะ จ่ายให้ฉันด้วย เหมือนจะแบบว่าไม่รอดอะ เออ เฮ้ย เฮ้ย เข้าแล้วจังหวะนี้ หัวใจแตกด้วย อีกแล้ว โอ้ย เบ็ด 67ด้วย ไปสิ โอ้ย เหมือนรอดตายอะ โคตรโล่ง เฮ้ย มันจะแตกให้เท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย มันเงียบมากเธอ เอ้ย 3รอบสุดท้ายแล้วเปล่า เฮ้ย คูณ จังหวะนี้คูณต้องเข้าแล้วเถอะ โอ้ย คูณไม่เข้า โอ้ย ถ้าคูณเข้านะ ปัง โอ้ย คูณ10 โอ้ย แตก โอ้โห ทำไมมันไม่ให้แตกให้อีกวะ 1,400 ไป โอเค รอดตายกันไป1กลุ่ม คูณมาอีก โอ้โฮ 300อะ โอ้ คูณ 8 โอ๊ย 2,900 บาท ไปจ้า ปังต่อไม่รอแล้ว 6,000 แล้วนะ เออ โอ้โฮ ดีเลย ดอกนี้ทุกคน อุ๊ย 200 โอ้โฮ คูณ 20 คูณ 22 6,700 บาท Oh my god ไปสิครับน้องๆ ไปสิครับน้องๆ สุดปังอะแตกหมื่นไปเลย แตกหมื่นไปเลย ไปต่อได้เลยจ้า หมดแล้ว โอ้โฮ 13,000 นะ กำไรคือแบบ อื้อฮือ ไม่รู้จะพูดยังไงเลย ทุน 1,800 บาท กำไร 13,000 คน ถ้าใครอยากจะมาลองก็มาลองดูได้นะ วันนี้ไปถอนเงินก่อนดีกว่านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ